ฮะ infinity รีบไปบอกแอมดีกว่า
ยูนาเธอได้ Robux เท่าไหร่
ได้
เธอคงได้แค่สิบนาทีห้ายายจน
ทำไมเธอต้องว่าเราด้วยแอม
แล้วจะทำไมไปแต่งตัวดีกว่าเราค่ะคนจน เราเลิกเป็นเพื่อนกันเถอะ
ไปแต่งตัวดีกว่า ไปหาเพื่อนในแมปเอาละกัน
หวัดดี
หวัดดี
เข้ากลุ่มเราไหม
เอาสิ
เรามีเพื่อนใหม่มาแนะนำ
หวัดดีเราชื่อยูนะ
เราชื่อพิมพ์
ผมชื่อตีน
กูชื่อแอม
นี่แอมทำตัวให้มันดีๆหน่อยนะ
เดี๋ยวนะชื่อก็คุ้นๆนี่มันยายจนอีกแล้วเข้ากลุ่มมาได้ไง
ฉันไม่ได้จน
พอมาบอกว่าได้ Robux เท่าไหร่กัน ฉันได้สิบล้าน Robux
ฉันได้ห้าล้านโรบัค
ฉันฉันได้ infinity
ฉันต่างหากที่ได้
เธอมันยายจนขี้โกหก
ฉันมีวิธีพิสูจน์ว่าใครได้
เออฉันว่าไม่ต้องหลอกฉันนี่แหละที่ได้
หรือว่าเธอไม่ได้ infinity จริงๆ
ก็ได้ก็ได้
นี่คือของที่คนที่ได้ infinity เท่านั้นถึงจะมี
ฉันมี
ฮะ แสดงว่าแอม นี่แกกล้าโกหกพวกเราเหรอ
ฉันขอโทษ
ไม่ เธอหยุดได้ละ ฉันทนกับเธอมานานแล้วนะแอม ตัวปัญหาออกไปได้สักที
สบายใจละ
จริง
ขอ